ค่ะ ที่นครสวรรค์ก็ประมาณ 21 องศานะคะ ตอนนี้อากาศกำลังพอดี อันนี้เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะกินโอวัลตินก่อนนะคะ กินโอวัลตินเผื่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวกินโอวัลตินเสร็จเราไปตัดชะอมนี่นะคะ ก็จะมียอดอย่างนี้นะคะ เก็บแต่เช้ายอดมันก็จะไม่เขียวมาก ยอดมันจะกรอบออกขาวๆนะคะน่ากินช่วยป้าตัดชะอมเหรอ โอ้ร้องไห้เลยเหรอ นี่ก็คือมะนาวเลมอน ปีนี้ก็ดก ไม่ต้องซื้อกินเลยนะ ลูกใหญ่นะคะมะนาวเลมอน ตอนนี้เรามาสวนที่สองแล้วนะคะ มีคนตัดแซบแซบแซบอยู่นู่นนะ นี่คนรดน้ำสามวันรดทีใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
นี่พ่อ
หือ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้พ่อก็มาตัดชะอม
กำลังช่วยเขา
ช่วยลูกสาวตัดชะอม
เก็บเจ้าอมเนี่ยตัดเนี่ยแต่งกิ่งไปด้วย
อืม แต่งแต่งกิ่งไปด้วยให้มันแตกใช่ปะนี่คือสวนที่สองสวนแรก สวนแรกน่าจะได้สักประมาณเจ็ดแปดกรัมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาหมวกดาวอังคารออกก่อนนะคะ เริ่มจะแบบจะร้อนแล้วค่ะ วางไว้ตรงนี้ ชะอม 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 ชะอมทอดไข่กินแล้วถูกใจอร่อยจริง ๆ กินแล้วถูกใจอร่อยทุกคนชะชะชะใช่เพลงไหมพ่อ
ใช่ เห็นตัดจะอม
อ๋อ เพลงตัดชะอมใช่ไหมชะอมทอดไข่ นี่ครับ มาแล้วครับคานอีกแล้ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมิกกี้ครับ ครับก่อนทุกครับ ทุกครับไปไปกัน ไปกัน นี่นะคะ หลังจากเราเก็บมาแล้ว นี่ค่ะ มือกำชะอม สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยายเป็นคนกำชะอมค่ะ เป็นลูกจ้างสาลี่ค่ะ
เป็นลูกค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์การกำชะอม ก็จะมีอะไรคะคุณแม่ มีหยวกกล้วย เอามาตัดเป็นแบบนี้
ใช่เหยื่อกล้วยแล้วก็ตอก
จ้ะแล้วแม่ก็ช่างสองขีด
ทั้งสองขีดจ้า
ไหน ไหนช่างไหนไหนไหนขอดูซิสองขีดจริงหรือเปล่า
นี่จ้าสองขีดจื้า
อ มชะอมสองขีดแล้วก็
จ้า
นี่นะคะ เอาไปกำ
สองขีด
นี่ก็คือตอก
รู้สึกว่าจะอ่อนหน่อย
อ่อนหน่อยอะเติมให้หน่อย
จ้ะ
อย่าให้ขาด เกินได้แต่อย่าให้ขาด เราจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ่าไหนแม่ แต่ว่าที่กรุงเทพที่กรุงเทพที่หนูเคยซื้ออะเขาจะไม่ได้กำแบบนี้ไหมเขาเอาตอกมัดเลย
จะกำแบบนี้จ้ะ
อ่าอย่างนี้มันจะสวยงามใช่ไหม
ใช่
อืมนี่ค่ะ แม่จะกำให้ดูนะ
กำแบบนี้จ้ะกำแบบนี้ เพราะว่าดั้งเดิมโบราณกำมา
อืม
แต่เมื่อก่อนนี้
สมัยก่อนกำละเท่าไหร่จ๊ะ
แม่ขายเจ็ดกำห้าบาทจ้ะ
อือหือ
ตอนนั้น
หนูก็นึกว่ากำละบาทเจ็ดกำห้าบาท
ใช่ ส่งเขา
สมัยนั้นเนาะ
ขายส่งให้เขาไปขายตามบ้านเนี่ยค่ะเขารับไปขาย
อืม แต่เดี๋ยวนี้กำละเท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบลดเหลือลงสิบห้าบาทแล้วจ้ะ
ถ้าเกิดอ่า ถ้าเกิดชะอมน้อยๆ อย่างหน้าหนาวอะเนาะก็จะยี่สิบ
อ่ายี่สิบ
แต่เที่ยวนี้น่าจะชะอมเริ่มเยอะแล้ว น่าจะสิบห้าบาทแล้ว
สิบห้าแล้วจ้ะ
จ้ะแล้วแต่นะ เราก็เวลามีเยอะๆเราก็แบ่งพี่ๆน้องจ้า <laughs> ใครจ้า นี่หมาตัวนี้จ้า จ้า จ้า
อันนี้จ้ะ
จ้า
อันนี้จ้ะจะเป็นกำละ
นี่กำประมาณเท่านี้อื้อหือ
กำละ
ไม่ใช่ร้องเพลงเพราะอย่างเดียวนะคะกำชะอมก็สวยหน้าตาก็สวยนะคะ
นี่จ้ะ หน้าตาสวยที่สุดในโลกจ้ะ
แล้วนี่นะคะ ร้านผักสดน้องนกนะคะ ที่สาลีได้เอาชะอมมาส่งนี่นะคะเหลือสองกรัมนะคะจากสิบห้ากรัมนะคะ นี่เจ้าของร้านยืนสวยๆนี่ของลงสี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องนกนะคะอ่ะ
ค่ะ
โฆษณาโฆษณาร้านหน่อย
เอ่อเจ๊นกผักสดเลยค่ะ ผักบ้านล้วนๆเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็ปลอดสารด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะพี่สาลี่ก็มาส่ง
ทางขึ้นเหนือแวะตลาดลงสีก่อนก็ได้ค่ะอยู่นครสวรรค์ตลาดลงสีตลาดหนองเบนค่ะ
ใช่ใช่
จะขึ้นเหนือแวะก่อนนะ
เออราคาเป็นกันเองด้วยนะคะ ผักสดๆปลอดสารนะจ๊ะฝากไว้ด้วย
ค่ะ ผักสดผักถูกค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่สาลี่ก็มาส่งที่ร้าน หลังจากเรากลับมาจากตลาดแล้วก็ร้านที่น้องขายของนะคะ ก็ส่งชะอมเสร็จเก็บเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากช่องจ้ะ
สาลี่ ขนิษฐา ชาแนลค่ะ
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวสาลี่ก็จะมีอ่าคลิปใหม่ ๆ มาให้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ。